สองดอกเลยเห็ดแดงกอหนาเริ่มจากดอกแรกก่อนนะครับ พี่น้อง อยู่นี่ครับสองดอก ก็อยู่นี่ครับสองดอกครับเลยครับ เพิ่นกำลังกินหอยทากครับเพิ่งเทไปอีกครับทั้งหนึ่งครับ นี่ครับ หัวมันจะเป็นแบบนี้ พิษนี่หายแห้งขนาดนี้ครับ คันในเฮ็ดไผนี่ ไปหอดโรงหมอบ่ท่านกัไป เยี่ยม มาบานเลยครับนี่ สวัสดีครับ พ่อพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชม จอห์นทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาช่องที่น้อยและโดดเดี่ยวช่องนี้ มื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่1เดือนกรกฎาคมพศ2566ครับ กะพิกัดเก่าแล้วครับพ่อพี่น้องคือป่าโนนทองหมู่3ตำบลเหนือคาอำเภอบุญทริจารุบลราชธานีครับ มื้อนี้หมายแรกของเราจะเริ่มจากว่างบากไปครับ พ่อพี่น้อง มาลุ้นกันมาแล้วครับพ่อพี่น้องอยู่ในว่างบากช่วงที่เฮ็ดไว้ที่พี่เฮ็ดยังเกิดลงเรือพ่อเฮาได้เก็บแน่ เชิญพ่อพี่น้องติดตามรับชมครับ ดอกแรกแหกมันครับอยู่ว่างบากเก็ดลังไข่ครับพ่อพี่น้อง งามขนาดเลยครับปีงปนหอมหอมเลยครับพ่อพี่น้อง ต่อครับ ตามด้วยเห็ดหนาขาวหรือว่าเห็ดขาวดินครับ ผมว่าฝนตกแห้งขนาดนี้ครับพ่อพี่น้องอยู่ทั้ง โนนทองนะครับ ครับพ่อพี่น้องเมื่อกี้แหละครับ สองดอกเลยเห็ดแดงกอหนาเริ่มจากดอกแรกก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับ ดูครับ สีสุดยอดเลยครับ ดอกไปเลยถึงนะครับทั้งงานก็ได้ โรยบ่เป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจ้อนทองบาสิเอาไปเฮ็ด เสื้อปลูกต้นยางนาอยู่ครับกำลังปลูกต้นยางนาในสวนครับพ่อพี่น้อง ต่อครับ พี่น้อง อยู่นี่ครับสองดอก อยู่นี่ครับสองดอกครับมันจะเดินจากนี้ก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับ ว่าจะสิบ่พอครับ สีมันกลมกลืนกับพี่ตองแห้งครับเพชรเพิ่งดำ เป็นเห็ดที่หายากครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ตอนนี้ครับหอดหยอดทองคำเหมยเลยครับเพื่อนพี่น้องอยู่บางบากเขาได้เฮ็ดสี่หาดอกครับ มาแบริมฟังหวยเดินหาก็บ่ได้พ่อดอกอยู่ พระลานผู้ต่างก็บ่ได้พ่อดอก ตุนต่อครับ พอยเด้อครับ ดอกใหญ่งามขนาดนี้ครับเพื่อนพี่น้อง สุดยอดเลยพุ่นนะ ข้าวดินครับ ตอนนี้เฮาเข้ามาอยู่ในดอนวัดได้เด้อครับเพื่อนพี่น้อง ตุนต่อเรื่อยๆครับเฮาสิพอเฮ็ดหยัง เฮ็ดเพิ่งดำครับ ธรรมดาเพิ่นสิออกเป็นหมู่เป็นกองเลยครับ แต่เฮาพอมองละดอกครับ แต่ว่าคงอีกบ่โดนหรอกครับเพราะว่าถึงฝนสิตกแต่ว่าอากาศก็อบเอาดีอยู่ครับ ต่อครับ เฮ็ดข้าวดินครับ ดอกงามอยู่ครับ เฮ็ดข้าวดินครับ พ่อพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง อสรพิษครับ งูชนิดดีนี่เป็นงูที่มีพิษเด้อครับพ่อพี่น้องให้ระวังไว้ดีๆบัดยาม ไปยามมานี่ ภาษาท้องถิ่นคือเอิ้นงูกระบาครับ เห็นบ่ครับนี่ กำลังกินหอยครับ สีเพิ่นที่กลมกลืนกับใบตองแห้งครับ นี่แหละครับ นิ่งในลักษณะนี้ระวังนี่ดีเลยครับ เพิ่นกำลังกินหอยทากครับเบิ่งเทเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ นี่ครับ หัวก็จะเป็นแบบนี้ พิษนี่หายแห้งขนาดนี้ครับ คันในเฮ็ดไผนี่ ไปหอดโรงหมอว่าท่านก็ ไป เยี่ยม มาวานเลยครับนี่ ไปเที่ยวนครสวรรค์เลยไปยัก นิ่งแบบนี้ก็ยัง เป็นประทัดอารมณ์เสียอยู่ครับ ครับ ทางไปทางมันครับ เห็ดผึ่งดำครับ ข้างหน้ามีอยู่ครับดอกนึงครับ กำลังพอดีแกงเลย หวานแกงแซ่บๆครับเพื่อนพี่น้องแกงเห็ดก็ได้ ดอกนี้ก็งามเหมือนกันครับ สุดยอดเลย เห็ดทั้งแหล่ครับดอกตูมครับ ท่านสิพ่อครับพี่น้องออกห้างแห้งครับ เห็ดข้าวดินครับ เมื่อวานฝนตกแห้งขนาดครับพี่น้อง แห้งจน แนมหายังแทบสิบ่เห็นเลย สวยนะครับ ดอกตูมครับ เข้ามาในดอนวัดครับบ่ต้องมีเห็นผู้ใดเข้ามาหาเห็ดจักคนครับพี่น้อง เห็ดบ่เกิดนั่นแน่แล้วครับ เงียบมิดที่ดีอยู่ ดอกตูมงามเลยครับ เห็ดขาวดินครับ ดอกนี้สุดยอดเลยครับ ขาขาดสำคัญเพชรขาวดิน ยังครับตะกอมันแข็งดีอยู่ ครับพี่น้อง ดอกเดียวโดดๆครับอยู่ข้างเครือใหม่ครับ ดอกงามๆครับทีละ เห็ดส้มนกแขกครับ แกงมันที่หวานหอมเหมือนกันนะครับกับเห็ดปวกครับ ธรรมดาจะออกเป็นหมู่ครับพี่น้องแต่นี่ออกอยู่ดอกเดียวโดดๆ เห็ดผงดำครับ ดอกงามดีครับเสียที่ดีดอกเดียวโดดๆครับ ไปครับ ทางขาก็มีครับดอกหนึ่งครับ อยู่หม่องละดอกครับพี่น้องออกห่างๆกันครับ ตัวนี้งามขนาดเลยครับ แกงว่านในสุดยอดเลยครับเห็ดผงดำ ทางขามีอยู่ครับ ดอกตูมครับ เห็ดผงดำมันเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเกิดห่าง ลักษณะของมันเกิดครับ ธรรมดานี่เป็นสีอยู่เป็นก้อนนะครับ อยู่เป็นหมู่จะอยู่จุดละดอกละดอกครับ ดีไปต้องอยู่ครับ ดอกใหญ่ดีขนาดเลย สุดยอดเลยครับ เห็ดผงดำครับ ดอกงามดีขนาดนี้ครับ นะ ที่เราพ่อพี่น้องสิเบิ่งลักษณะของเห็ดเกิดครับ แต่ว่าสังเกตดีนี่สิว่าเห็นเลยเด้อครับนี่ ยิ่งเป็นเห็ดผงดำครับพี่น้อง มันสีกลมกลืนกับใบตองแห้งครับ แห้งเกิดห่างๆนี่แห้งจะไปกันใหญ่เลยครับ3 ดอกครับ ไปพี่น้องในดอนวัดนอกกระไดซ้ำนี่นะครับบานนี้เฮาเขามาหอดในดอนปูตาแล้วครับก็มาพอนี่ครับ เห็ดผงดำนี่ครับ ดอกงามขนาดเลยครับเหลือเขาเอาครับ ดอกงามขนาดนี้ครับพอดีแกงเลยครับสัน ดุดน้ำกันไปครับพี่น้องว่าเฮาสิได้ซ้ำใดมื้อนี้ เพราะว่าเฮ็ดมันเกินห่างครับชมว่าที่เฮ็ดไหวเฮาสิมันซ้ำใด เฮ็ดผึ่งต้องเหลืองครับพี่น้อง ใส่สกอร์มันเป็นสีเหลืองๆแกงมันจะมีรสชาติขมนิดๆด้วยครับเฮ็ดผึ่งต้องเหลือง
มันลองติดตาม เออเข้าติดตาม แต่ละ
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากับไปทั่วแล้วครับ เบิดหมองไปแล้วครับ ว่าเฮ็ดมันว่ายในช่วงภาวะที่เฮ็ด กำลังแตกขึ้นมาใหม่แบบเล็กๆน้อยๆครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเบิ่งผลงานของเฮาครับวันนี้ว่าเฮาได้ส่ำใดครับ ได้ส่ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องได้แกงง่ายหนึงอยู่ดอกครับ มื้ออื่นก็ยังบ่ทันรู้ว่าเฮาสิไปทางใดอยู่ครับ ครับ พ่อพี่น้องถ้าคำเว้าใดหรือว่าการกระทำใดๆที่จอนันทองเนี่ยพลาดพลั้ง เว้าออกไปกระทำออกไปเฮ็ดให้พ่อพี่น้องคุณของมองใจ บ่สบายใจจอนันทองก็ต้องกราบขอโทษเป็นอย่างสูงด้วยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมจอนันทองจนจบครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ มักนำบ่ครับพ่อพี่น้องขันมากก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับจอยนนทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบอาราธนาอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงมาดลบันดาลประสาทพรให้แก่พ่อแม่พี่น้อง FC ของจอยนนทองทุกท่านครับ ถ้าท่านไม่ทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านไม่สุขก็ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ พอในคลิปหน้าครับ